โอกาสที่กรอบวิบวับจะออกอุ้ยกรอบโอกาส 0.60 เลยนะ โอ้นี่ถ้าโชคดีก็ได้นะเนี่ย ถ้าโอ้โหมีท่าเต้นเลยอะ ท่าเต้นนี่มันมาดึงของเราแล้วเนี่ย ฟักทองมีโอกาสออก77เนาะ อีโมจิ20โอ้เอาอะไรดีอะ เดี๋ยวพี่จะให้ดู เลท วงแหวนฮาโลวีนกันครับผม ไป ว้า โท โน อะ มะ มะ วา วาไป ขอให้โชคดี หลับตาไม่ skin มาลอด ฟักทอง หรือว่ามาลอดฮาโลวีนใช่ไหมมันเป็นฟักทองไหม เอ้ยไม่ใช่ skill แรกนี่ตีปกตินะ skill แรกครับผม หูปาดเป็นฮาโลวีน ฟึบอู้สวยเลย ฟึบ skill 2ดูด ดูด วงแหวนฮาโลวีน เดี๋ยวนี้ไม่มีลูกกิจกรรมแล้วเนาะ วันนี้คงเล่นไม่ได้แน่เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ คัมภีร์มีอยู่เท่าไหร่18อันนี้ จะให้ดูก่อนว่าตัวหลักขาดอะไรบ้าง เนี่ยคัมภีร์หมดแล้วเล่นจนกิจกรรมหมดแล้วอยากได้กรอบนี้มากเลยกรอบ Moonlight เนี่ย แล้วก็คัมภีร์เขียวอะได้โปรดเถอะ เอามาให้แลกคัมภีร์แดงด้วย คัมภีร์เขียวอะเอาไปแลกคัมภีร์แดงเถอะ2 ต่อ 1ก็ยังดีเนาะ เขาไม่รู้จะเห็นใจหรือเปล่าแล้วกิจกรรมนี้พี่รีวิวไปแล้วนะไอ้วงแหวนอวกาศเนี่ย พี่ขาดแค่ซีเนียลไง กิจกรรมนี้นะเป็นวงแหวนฮาโลวีนนะครับเริ่มต้นวันนี้ฮะวันที่29ใช่เปล่า29วันนี้เดี๋ยวดูนาฬิกาก่อน ใช่ครับวันนี้วันที่29หมดวันที่5พฤศจิกายน ดูหน่อยมีอะไรบ้างโอ้โคตรอยากได้กรอบเลยอ่ะ ดูดิ กรอบ Moonlight อ่ะสวยมาก เนี่ย Valor Pass อ่ะพี่จะบอกให้ season เนี้ยกรอบสวยมากเนี่ยไอ้พวกกรอบพวกนี้มันมาพร้อมกับ Valor Pass ไง คือมันได้เลเวล60ภายในอาทิตย์หนึ่งอ่ะมันจะได้หรือไม่งั้นก็เปิดแบบเมื่อก่อนไม่มีนะให้เปิดแบบล่วงหน้าแบบแล้วมันจะได้กรอบอ่ะแต่เดี๋ยวนี้มีแบบเปิดล่วงหน้าเราได้กรอบเมื่อก่อนต้องเสียโอ้เสียเป็นพันอ่ะกว่าจะได้กรอบนึงอ่ะดูดิกรอบโรงเรียนปีศาจก็สวย กรอบ Moonlight ก็สวย โอ้ตัวหลักขาด ตัวหลักขาด3 skin เลยเหรอ
ช้าพลังข้างั้นเหรอ
เซอร์ฟิต อ๋อมันเป็นฮาโลวีนนะเนาะ แล้วก็เพ